ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก โรงเรียนบ้านหนองน้ำเขียว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ผู้อำนวยการโรงเรียน นายนวพล ชัยชนะ โรงเรียนบ้านหนองน้ำเขียว มีข้าราชการครูทั้งหมด 4 ท่าน พนักงานราชการ 1 ท่าน ครูอัตราจ้าง 2 ท่าน ธุรการโรงเรียน 1 ท่าน และนักการภารโรง 1 ท่าน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา การอ่านการเขียน การสื่อสารภาษาไทยภาษาอังกฤษของผู้เรียน ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 ผลการอ่านการเขียน การสื่อสารภาษาไทยภาษาอังกฤษของผู้เรียน ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 การคำนวณและทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ของผู้เรียน ผลการคำนวณและทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ของผู้เรียน ผลการประเมินการคิดหรือความสามารถด้านการคิดของผู้เรียน ตามตัวชี้วัดของผู้เรียน มาตรฐานการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร ผลสอบระดับชาติโอเน็ตของผู้เรียน ผลลัพธ์สมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษาของผู้เรียน ปีการศึกษา 2567 ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 แฟ้มสะสมผลงานผู้เรียน การประเมินสมรรถนะความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ผลการประเมินพฤติกรรมผู้เรียน SDQ การนำเสนอผลงานของผู้เรียน รายงานผลการดำเนินโครงการ กิจกรรม ที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ผลลัพธ์ของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกผลการจัดการเรียนรู้ สมุดรายงานประจำตัวผู้เรียน บันทึกการเข้าใช้ห้องสมุดห้องปฏิบัติการและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา ชิ้นงาน ผลงานที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้าของผู้เรียน แบบประเมินพฤติกรรมของผู้เรียน ที่มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้
เป็นไงบ้างครับ วันภาษาไทยที่คุณครูเขาจัดวันนี้
สนุกค่ะแล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะ
ได้ความรู้เยอะแยะ ชอบฐานของครูอะไรมากสุด
ครูเอฟครูเอฟ
ฐานครูเอฟ
ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ระหว่างปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัด 2.1 วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา แผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีย้อนหลัง 3 ปี หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การกำหนดมาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายของสถานศึกษา คำสั่งที่เกี่ยวข้อง รายงานผลการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน จุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคและโอกาส รายการประชุมของสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาพกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบายทิศทางกลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจ รายงานการดำเนินโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา โครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการนำผลประกันคุณภาพภายในไปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล หลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โครงการกิจกรรมพัฒนาตนเองของผู้บริหาร ที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย คำสั่งการมอบหมายงาน รายงานประชุมผู้ปกครอง แฟ้มสะสมผลงานของผู้บริหาร บันทึกการนิเทศ ผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องที่มีต่อการบริหารสถานศึกษา โครงการกิจกรรมการส่งเสริมสนับสนุนกระบวนการ PLC ภาพถ่ายเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวกับการจัดกระบวนการ PLC ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา แผนงานโครงการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา รายงานการดำเนินโครงการหรือกิจกรรม ที่เกี่ยวกับการอบรมและพัฒนาครู ครูปฐมวัยที่ได้รับการพัฒนาในแต่ละปีการศึกษา แบบประเมินการปฏิบัติงานของบุคลากร แฟ้มสะสมผลงานของครูปฐมวัย การอบรมหรือการเชิญวิทยากร เข้ามาให้การอบรมในสถานศึกษา ภาพกิจกรรมและรางวัลต่างๆของครู ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ปฏิทินและเครื่องมือการนิเทศ แฟ้มสะสมผลงานครู แผนพัฒนาวิชาชีพครู
ID plan.
ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สื่ออุปกรณ์วัสดุและเทคโนโลยี รายงานตรวจสอบประเมิน การใช้สื่ออุปกรณ์ และเทคโนโลยี ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ แผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม รายงานดำเนินโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ ซ่อมแซมอาคารสถานที่ และสาธารณูปโภค แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายที่มีความปลอดภัย บันทึกการดูแลรักษามาตรการรักษาความปลอดภัย และการซ่อมบำรุง รายงานการประชุม เกี่ยวกับการประเมินความเสี่ยง ภาพกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ภาพมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย และภัยพิบัติ บันทึกการใช้ห้องพยาบาล รายการยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็น บันทึกการตรวจสุขภาพเด็ก การตรวจสุขภาพช่องปากประจำปี ข้อมูลการประกันอุบัติเหตุ มาตรการรักษาความปลอดภัยตามนโยบาย คำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการดูแลอาคารสถานที่ แผนการเผชิญเหตุ รายการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การซักซ้อมความปลอดภัย รายงานผลการประเมินความเสี่ยง ภาพกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน รายงานดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือเด็ก บันทึกพฤติกรรมพัฒนาการเด็กรายบุคคล สมุดรายงานประจำตัวเด็ก บันทึกการตรวจสุขภาพเด็กเป็นรายบุคคล บันทึกการประชุมครูผู้ปกครอง ที่เกี่ยวข้องกับระบบช่วยเหลือเด็ก แผนการคัดกรองเด็กเพื่อให้การช่วยเหลือ หนังสือขอความร่วมมือกับหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ สุขอนามัย และความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน รายงานการดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ชุมชน เครือข่ายรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย ข้อมูลความร่วมมือกับองค์กรหรือหน่วยงานภายนอก ช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์กับผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ภาพกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัด 2.1 วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา แผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีย้อนหลัง 3 ปี หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การกำหนดมาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายของสถานศึกษา คำสั่งที่เกี่ยวข้อง รายงานผลการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน จุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคและโอกาส รายการประชุมของสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาพกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบายทิศทางกลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจ รายงานการดำเนินโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา โครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการนำผลประกันคุณภาพภายในไปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล หลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โครงการกิจกรรมพัฒนาตนเองของผู้บริหาร ที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย คำสั่งการมอบหมายงาน รายงานประชุมผู้ปกครอง แฟ้มสะสมผลงานของผู้บริหาร บันทึกการนิเทศ ผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องที่มีต่อการบริหารสถานศึกษา โครงการกิจกรรมการส่งเสริมสนับสนุนกระบวนการ PLC ภาพถ่ายเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวกับการจัดกระบวนการ PLC ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา แผนงานโครงการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา รายงานการดำเนินโครงการหรือกิจกรรม ที่เกี่ยวกับการอบรมและพัฒนาครู ครูปฐมวัยที่ได้รับการพัฒนาในแต่ละปีการศึกษา แบบประเมินการปฏิบัติงานของบุคลากร แฟ้มสะสมผลงานของครูปฐมวัย การอบรมหรือการเชิญวิทยากร เข้ามาให้การอบรมในสถานศึกษา ภาพกิจกรรมและรางวัลต่างๆของครู ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ปฏิทินและเครื่องมือการนิเทศ แฟ้มสะสมผลงานครู แผนพัฒนาวิชาชีพครู
ID plan.
ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สื่ออุปกรณ์วัสดุและเทคโนโลยี รายงานตรวจสอบประเมิน การใช้สื่ออุปกรณ์ และเทคโนโลยี ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ แผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม รายงานดำเนินโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ ซ่อมแซมอาคารสถานที่ และสาธารณูปโภค แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายที่มีความปลอดภัย บันทึกการดูแลรักษามาตรการรักษาความปลอดภัย และการซ่อมบำรุง รายงานการประชุม เกี่ยวกับการประเมินความเสี่ยง ภาพกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ภาพมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย และภัยพิบัติ บันทึกการใช้ห้องพยาบาล รายการยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็น บันทึกการตรวจสุขภาพเด็ก การตรวจสุขภาพช่องปากประจำปี ข้อมูลการประกันอุบัติเหตุ มาตรการรักษาความปลอดภัยตามนโยบาย คำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการดูแลอาคารสถานที่ แผนการเผชิญเหตุ รายการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การซักซ้อมความปลอดภัย รายงานผลการประเมินความเสี่ยง ภาพกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน รายงานดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือเด็ก บันทึกพฤติกรรมพัฒนาการเด็กรายบุคคล สมุดรายงานประจำตัวเด็ก บันทึกการตรวจสุขภาพเด็กเป็นรายบุคคล บันทึกการประชุมครูผู้ปกครอง ที่เกี่ยวข้องกับระบบช่วยเหลือเด็ก แผนการคัดกรองเด็กเพื่อให้การช่วยเหลือ หนังสือขอความร่วมมือกับหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ สุขอนามัย และความปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน รายงานการดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ชุมชน เครือข่ายรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย ข้อมูลความร่วมมือกับองค์กรหรือหน่วยงานภายนอก ช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์กับผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ภาพกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ หลักสูตรสถานศึกษา แผนจัดการจัดการเรียนรู้ บันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ รายการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล รายงานผลการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ร่องรอยการประเมินการใช้หลักสูตร ระบบสารสนเทศ ในการติดตามผลผู้จบหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สรุปผลการประเมินสมรรถนะ สรุปผลคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ระบบข้อมูลสารสนเทศ ที่เกี่ยวข้องกับสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง รายงานผลการเรียนรู้ของผู้เรียน เครื่องมือการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของครู การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก